สวัสดียามเช้านะคะ มาชมบรรยากาศที่สวนครูเจี๊ยบนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ มีทั้งเสียงนกเสียงการ้องนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกที่สวนของครูเจี๊ยบนะคะ อันนี้ใส่แค่ปุ๋ยคอกนะคะ ก็จะเห็นว่าพริกเนี่ยดกมากเหมือนกันนะคะ ขนาดเก็บไปแล้วบางส่วนนะคะเขาก็ยังดกแล้วก็เริ่มออกดอกใหม่นะคะ ลูกเขาก็อวบใหญ่ดีนะคะ ก็ มีปัญหาแค่ลมนะคะ ตอนนั้นที่ ฝนตกแล้วลมแรงนะคะ เขาก็จะล้มนะคะ ทีนี้เราก็เลยใช้วิธีการ เอาไม้นะคะ มาปักแล้วก็มัดไว้ ค่ะ ก็กันลมได้ระดับหนึ่งเลย นะคะ เห็นว่าลูกเขาก็จะดกนะคะ ลูกก็จะอวบ สวยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวนนะคะ มีพืชผักสวนครัวนะคะ มี พริกนะคะ มี เครื่องเคียงนะคะ ที่เป็นต้นหอมผักชีนะคะ สาระแหน่นะคะ ตะไคร้ข่านะคะ กะเพรา นาง แมงลักนะคะ โหระพาเขาจะมีครบเลยนะคะ ที่สวนของเรานะคะ สดชื่นมากนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะเป็นข่านะคะ มีทั้งข่าเหลือง ข่าตาแดงนะคะ แล้วก็ข่าเกษตรแดงใหญ่ ซึ่งแต่ว่าเกษตรแดงใหญ่เราเพิ่งปลูกนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเขาได้น้ำที่เพียงพอนะคะ เขาก็จะเขียวสวยงามนะคะ อันนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ แต่ว่า สำคัญเลยขาดน้ำไม่ได้นะคะ น้ำท่วมก็ไม่ได้นะคะ ต้องพอเหมาะพอควรนะคะ ค่ะ ก็ จะถามว่าเป็นพืชที่เอาใจยากไหม ก็ไม่ถึงกับยากแต่ก็ไม่ถึงกับง่ายนะคะ ต้อง รดน้ำ ไม่ขาดนะคะ แต่ว่าก็ไม่ ห้ามน้ำท่วมนะคะ สำหรับข่า เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ช่วงฤดูนี้ค่ะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ ดอกข่าก็สามารถนำไปต้มนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากนะคะ โอ้นะคะ ประโยชน์เยอะด้วยนะคะข่านะคะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ซึ่งเราก็ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่เช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นว่าหญ้าเราก็ไม่ได้ดายออกนะคะ ให้เขาคลุมความชื้นไว้นะคะ เก็บความชื้น นะคะดำๆนั้นก็จะเป็นแกลบดำด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆดินตรงนี้มันเป็นดินถมนะคะ มันไม่ใช่หน้าดินเนาะเราก็ขุดมาก้นสระนะคะ ที่รถขนดินเขาเอามาให้ มันก็ ดินเหนียวบ้างนะคะ หินกรวดบ้างผสมกันไป เราก็เลือกไม่ได้เนาะแต่ว่าเราก็มาอาศัยปรับสภาพหน้าดินเองนะคะ ค่ะแล้วก็ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ปรับสภาพหน้าดินก็เราก็จะใส่ แกลบดำนะคะ พอสักระยะพืชเขาก็เริ่มปรับตัวได้ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะหรือว่าปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจี๊ยบทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ